สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ
เรามาปิดตาทำสลาม EP 1กันนะคะ
นี่อุปกรณ์นะคะ
ก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะอุปกรณ์ก็จะมีตามนี้เลย
มีผ้าปิดตาด้วย เราจะมาปิดตากัน
เดี๋ยวขอเรียงของมั่วๆก่อนนะใหม่ๆปิดเลย
แอบดูได้ป่ะมันน่ากลัวมาก
เอาเลยเริ่มเดี๋ยวเพิ่งจับเวลาก่อนนะ
จับเวลาไง อะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งดิ จับเวลานะ5 นาทีนะ เริ่มเลย
ตลกอ่ะ แล้วมันจะหกไหมเนี่ย
เทดีดีอุ้ย เหลือกาวให้หน่อยนะเลย
ต่อไปอะไรอ่ะว้ายใส่กัน
เอากาวขุ่นไหม
เดี๋ยวแป๊บจ้ะ
หู หมดขวดแล้ว
ไม่หมดหรอก ใส่สีก่อนละกันเพื่อความปังกรุบเอาเป็นสี
จะได้สีอะไรนะอยากได้สีอะไร
อยากได้สีฟ้าค่ะเนี่ย เอาไว้จิ้มหน่อยดิ
เร็วๆนะตอนนี้เหลือผ่านไป1 นาทีแล้วนะ อุ้ย
มันลง
ได้โหสวยอยู่นะ โดนมึงโดนพ่อด่าแน่
ไอ้มันไปฝาไม่ได้อ่ะ
เอาวางไว้ก่อน
เอ้ยไม่เละ
ทำเร็วๆตอนนี้นะคะ
ทำก่อนนะคะ
ผ่านไป1 นาทีครึ่งนะ เหลืออีก3 นาที 30 วินะตอนนี้
มันจะเป็นไหมเนี่ย
สีสวยมากสีสวยมากเรื่องจริงนะ
นี่ เฟกปะ
โอ้ โหเยอะมาก
อุ้ยมัน
เยอะมากเลยค่ะ สีสวยมากค่ะ
เดี๋ยวใส่น้ำยาก่อน
ตอนนี้เหลือ
น้ำยามันเอาไปไว้ไหนวะ
อุ้ยมันไม่หมดขวดเลย
ไอ้ มันไม่เห็นโดนเลยวะ อุ้ยมันเหลวอะเออทำไงดี
น้ำเปล่าใส่อีคิริอะไรไหม
เออใส่คิดได้อีกเลยวะ คิดอะไรอีกอยู่ได้
ตอนนี้เหลือ2 นาที 30 วิแล้วนะคะ สลามยังเป็นน้ำเหลวอยู่เลย <laughs> ทำยังไงดี
ชีวิตมันเอาไปว่าไหนวะ
ทีนี้ เดี๋ยวมันเจอแล้วบีบบีบอึบ
1 2 3
ทำยังไงดีตอนนี้จะเหลือ2 นาทีแล้วนะ เฮ้ยเหลือเวลาอีกไม่มากไม่จะเป็นแล้วจะเป็นแล้ว
อุ้ยมันจะเป็นแล้ว
มือเลอะมากค่ะ
เฮ้ยจะเป็นแล้ว
โอ้จะเป็นสลามแล้วนะ ตอนนี้เหลือเวลา2 นาทีนะคะเนี่ย
กลิ่นแบบ จะเป็นสลามแล้วนะคะทุกคน
ใส่กลิ่นไหมอ่ะไม่ใส่กลิ่นหรอ <laughs> ใส่กลิ่นก่อน
ชีวิตเดี๋ยวแป๊บสิไม่เอามาเป็นตรงนี้แหละ
ไม่ใส่กลิ่นหรอเฮ้ยมันต้องใส่กลิ่นด้วยดิเพื่อความหอม
ไปกินก็ได้ไปกินก็ได้ อันนี้อะไรอ่ะ
เออใส่กลิ่นมันเป็นกลิ่นไอ้นี่ ใส่เลยวะ มันใส่ได้วะ
โคตรเยอะ อะไรอ่ะ กลิ่นอะไรอ่ะ ว้าย กลิ่นมะลิ เฮ้ยจะเป็นแล้วค่ะทุกคน
มันจะเป็นสลามนะคะตอนนี้เหลือ1 นาทีครึ่งแล้วจะหมดเวลาแล้วนะ ต้องนวดให้มันเป็นสลามก่อนเร็วๆเลย
เป็นแล้วเนี่ยเห็นไหม
โอ้ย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 
มีคนเหลวอ่ะ
ดูผลงานด้วยนะมาดูผลงานด้วยนะ
โอเคมันถือว่าได้อยู่นะ
เราจะมาดูเนื้อสัมผัสกันนะคะว่าอันไหนจะดีกว่ากัน
เฮ้ย
เวลาเหลือ1 นาทีนะคะตอนนี้ อย่าให้มันติดมือนะคะถึงจะสมบูรณ์
ได้แล้วค่ะเดี๋ยวค่อยไปปรับสูตรเอาก็ได้ไม่เป็นไร ให้มันได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ
เหลือเวลาอีก1 นาทีเหลือ30 วิแล้วนะคะทุกคนคะ
เดี๋ยวเอาใส่กันค่ะ
เราเหลือเวลาอีกแค่37 36จะหมดเวลาแล้วตอนนี้ก็คือ ยังไง
ยังไง
30 วิแล้ว
ไม่เป็นไร
มือติดมือมากเลยค่ะตอนนี้ก็คือโต๊ะเลอะไปหมด อุ้ย
หมดยังอ่ะ
ไม่แล้วจะเปิดตายังไง เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาเปิดให้หน่อยดิมือเลยว่ะ
เหลือเวลาอีก เดี๋ยวสิจะหมดเวลาแล้วนะใหม่อย่าเพิ่งนะ เฮ้ยเหลือเวลาอีก10 9 8นวดออกมาเร็วๆเร็วๆ4 3 2 1เวลาแล้ว มาแล้วค่ะดูผลงาน
เป็นสีนี้เหรอโอ้ดูดิโคตรเยอะ
นี่นะคะสลามที่ได้มาตูนเลอะไปหมดเลยค่ะ
โอเคนะคะเดี๋ยวไปใส่น้ำยาล้างจานหน่อยก็ได้แล้วค่ะ
ไปเคลียร์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปนะ
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราดูคนต่อไป นะคะอันนี้จะเป็น EP 2 ของการปิดตาทำสลามนะคะ
นะคะจะมาทำสลาม
เอาปิดตาค่ะผ้าปิดตา ปิดตากันนะคะห้ามโกงนะคะ
มันยากไหมเนี่ย
มันยากมากค่ะเมื่อกี้เราทำไปแล้วมันแบบยากของยากของยากนะคะเดี๋ยวเราจะมาสลับของกันก่อน นี่นะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับเวลากันเลย1 2 3เริ่มแล้วค่ะเริ่ม
กาวอยู่ไหนวะ อันนี้น้ำ
กาวที่ไหนคะ
อันนี้อะไรวะนี่กาว
ดูเขานะคะเทเลยเทเลย
เดี๋ยว
เทลง
มันลงยังอ่ะ
เทเลย นี่นะคะเทกาวแล้วค่ะอันดับแรก
มันเยอะไปปะวะ
จะพอหรือยัง
พอแล้ว ปิดให้หน่อยนะ
พอแล้วนะคะ ต่อไปอะไรคะ
กาวแล้วใส่อะไรสีค่ะสี
สีไหนคะ เอาสีอะไรคะอยากได้สีอะไร
ไม่รู้ใครอยากได้สีไหนก็ได้ที่ไม่ใช่สีดำกับสีน้ำตาลอ่ะ อันนี้สีอะไรแล้วมันขำวะ
หยิบไปเลยค่ะไม่ต้องเลือกค่ะสีสวยๆทั้งนั้นค่ะ
สีอะไรอ่ะสีนี้แล้วกัน
เหลืออันนี้ผ่านเหลืออีก3 นาทีนะคะ
ไม้จิ้มอยู่ไหนวะ
มา
ไหนอะไหนอะไหนอะด้านไหนนะ
จิ้มเลยค่ะ
ไหนอะ โอ้โห เดี๋ยวไปเลย
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ เยอะมากค่ะ โอ
จริงเหรอ้
สีนะคะ น่าอร่อยมากค่ะ
น่าอร่อยสีอะไรน่าอร่อยวะใครอยากกิน กินเลยอีก
อันไหนคิระอีนะคะ คิระอี
อันนี้เลย
คิระอีนะคะใส่ลงไปค่ะ
เดี๋ยวไปร้อน
เนี่ยค่ะคนให้เข้ากัน
มันเป็นหรือยังวะ
วู้ นี่นะคะจะเป็นสีแบบมากค่ะมันแบบ
สีอะไรอ่ะ
น่ากินมากดูสิ
สีน่ากิน
กลิ่น
กลิ่นเออกลิ่นดีกว่า
แล้วก็จะใส่กลิ่นอะไรคะ
กลิ่น นี้ กลิ่นอันไหนคือกลิ่นแล้วกูจะรู้ไหมวะ
หยิบไปเลยเมื่อกี้น่ะมี2อันนะเลือกเอาไว้เอากลิ่นไหนคะ
อันนี้คือกลิ่นใช่ปะ
อ่าฮะใช่ทั้งสองอัน คุณคะ2 นาทีค่ะเหลือเวลาอีก2 นาที 20ค่ะเร็วๆค่ะยังไม่เป็นเนื้อสลามเลยนะคะยังไม่ใส่น้ำยาเลยค่ะคุณค่ะ
ไปแล้วมันกิ้งแล้ว
ไฟฟ้ามันไปก่อน
ใส่ยังอ่ะ ใส่แล้วแหละแล้วกันน้ำยาสลาม
น้ำยาเปิดฟ้า
เปิดตรงไหนวะ
เปิดเองนะ
ไม่เปิดดิ
ยังนะคะ
ไม่มันเปิดยังไง
เดี๋ยวขอใช้ตัวช่วยนิดนึงนะคะอ่ะบีบค่ะ เหลืออีก1 นาที 37นะคะนี่นะคะเลยๆค่ะบีบลงไปเลยค่ะ เจ๊แกนะคะ
มันจะเป็นแล้วมันจะเป็นแล้วมันจะเป็นแล้วค่ะ
ตอนนี้นะมัน
มันกำลังจะเป็น
เป็นแบบน่ากินมาก สีอะไร มันน่ากินมากเลยค่ะเหมือนอะไรบางอย่าง
เอาน้ำยาอีกเอาน้ำยาอีก
อุ้ยเอาใส่น้ำยาอีกค่ะ อุ้ยหนืดมาก อุ้ยไม่ค่อยเลอะเลยอ่ะของเราเลอะกว่าอีก
ดีแล้ว
เหลืออีก1 นาทีค่ะ
อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งรีบ
ว้ายจะเป็นแล้ว ว้ายว้ายมันเลยเลย ว้าย
สีอะไรเอ่ย
สีอะไรอุ้ยน่ากินอ่ะ เหมือนอะไรบางอย่างที่เป็นขนมอ่ะ
ไม่ เอาคิดละอีกบีบไปหน่อยได้ไหม
คิริอีหน่อยค่ะอยู่นี่ค่ะ ดูเจ๊แก้หุ้ย
ไหนวะ ไหน
นี่อยู่นี่เอาบีบ เริ่มมาเลยค่ะ โอ้โห ดูนาง
ออกไม่ได้อ่ะ
ถึงเวลาเปิดตาแล้วนะคะ
เปิดให้หน่อย
ไม่ได้อยากได้สีน้ำตาล ขอสีอะไรก็ได้ที่เป็นสีน้ำตาล
สีน้ำตาลไอ้ใหม่แล้ว
เดี๋ยวไปดูตอนจบกันเลยค่ะนี่นะคะจะเป็นผลลัพธ์นะคะที่เราปิดตาทำสลามได้มานะคะ
ยากมากเลยนะบอกก่อน
สีเข้มกันทั้งคู่นะคะ
อุตส่าห์บอกว่าไม่อยากได้สีนี้ก็ได้สีนี้นะ
นี่นะคะ
นี่นะ texture
มันติดมือนะคะ สีนี่ค่ะติดมือเลยค่ะ สีเข้มเวอร์บอกเลย
สีไม่ติดมือนะคะ
เสียงจิ้มมันทำเสียงจิ้มจริงที่เขาชอบทำ
มาฟัง texture เสียงจิ้มกันนะ
อุ้ยกลิ่นเป็นกลิ่นมะลินะคะ
ไม่มีกลิ่นค่ะใส่ไม่ถูก
อันนี้ไม่มีกลิ่นนะคะ
แต่ว่าดูยืดมาก
จุบ แบบใส่นะเนี่ย
นี่ก็แบบใส่เหมือนกันค่ะ
แบบใส่ช็อกโกแลต
ใส่มากโอ้
เห็นนะคะ
ใส่หน้าไปเถอะ ใส่หัวไปค่ะ สีสวยมากฉันอยากได้
สุดใส่ เฮ้ยสีน้ำทะเลมากเพราะมันเป็นสีน้ำเงินแล้วมันแบบ
นี่ฉันนะคะโอ้โหไม่อยากได้สีนี้แต่ดันได้เนาะ
ไหนมากเลย เขาแบบไปดูในคลิปได้นะคะแบบเลือกไปเลือกมาอยู่นั่นแหละค่ะไม่ยอมเอาสักทีสุดท้ายได้สีที่ตัวเองไม่อยากได้นะคะ
ดูดิ โอ้ยืดมากยืดมาก
เยี่ยมมานะคะ
Texture ก็ไม่ติดมือนะคะเนี่ย
แต่ของเราติดมือนะคะ มันดูนะคะ
ของเราไม่ติดมือดีๆมันยืดแล้วมันนุ่มนิ่มมากค่ะ
มันเหลวนะคะ เหมือนปีศาจเลยสำหรับของเรามันเป็นเอเลี่ยน นี่ อุ้ยโอเคนะ นี่
ไม่ติดมือ
ไม่ติดมือ
ไม่ติดมือนะคะ
ไม่ติดมือนะคะ
มันแบบฟินอยู่นะก็พอได้เนาะ
ไปลองทำตามกันด้วยนะคะถ้าใครแบบว่างอะไรแบบนี้นะคะก็ไปเล่นกันได้นะคะแต่ต้องระวังเปื้อนนะคะเพราะว่ามันเปื้อนมากๆเลยนะคะ
บอกเปลืองกาวมากค่ะ มันจะเปื้อนง่ายเนาะนี่
จบใช่ไหม
เดกูนี่นะคะ
ว้าว นี่นะคะ สวยมากค่ะดูสิคะ ว้าว สลามของเรานะคะ
เสียงฟินมาก
นี่แต่นิ่มนะ นิ่มไหม เออมันก็นิ่ม
เฮ้ยมันยืด
นี่โอ้ เปลี่ยนเป็น
เดี๋ยวเราจะไปทำแบบจริงๆจังๆกันนะคะ
โอเคงั้นเราจะพอแค่นี้ก่อนละกันนะคะ
งั้นวันนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe ไม่ต้องกดแชร์อายเพื่อนค่ะขอบคุณค่ะ
กด subscribe ไม่ต้องกดแชร์ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ